ขายให้หมดนะคะรวยๆจ้าพี่ขอบคุณหลายๆพี่ทองชัยสวัสดีค่ะ ขอ4 ผืนขอบคุณค่ะพี่โรสขอบคุณค่ะ ฮะพี่อนุรักษ์บอกว่ามันไส้หมูฉันว่ายายกับน้องฝนเนาะ บ้านเขาไม่มีกระจกอะค่ะพี่นะเราต้องให้อภัยเขาเพราะว่าบ้านเขาไม่มีกระจกถ้าบ้านเขามีกระจกเขาก็จะดูสารรูปตัวเองแล้วเขาจะเข้าใจว่าเออนะ คนอย่างกูเนี่ยมันไม่ควรจะไปว่าใครเขาเลยดูกูสิ ถ้าบ้านเขามีกระจกสักนิดนึงอะนะเขาจะไม่กล้าว่าใครเลยพี่เอ้ยหนูดูเขาแล้วแบบว่าไม่ควรจะว่าใครเลยด้วยซ้ำ3แล้วก็เอาจัดให้พี่รถอีก3ผืนเป็น4ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วนะคะ หนูก็เห็นว่าคนที่มา ไลฟ์สดวิจารณ์ครอบครัวเราผู้ยี่ผู้ยำครอบครัวเรานี่นะ หนูก็อยากถามความรู้สึกของพวกเขาด้วยเหมือนกันว่า คุณทำแบบนี้น่ะ คิดดีแล้วเหรอคือมันออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจคุณเหรอที่มาย่ำยีครอบครัวคนอื่น มันออกมาจากจิตวิญญาณของคุณเหรอที่แบบว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่า แม่ก็เรียนหนังสือแต่ว่าไม่ได้จบสูงนะคะจบแค่ม.6 คุณครูทุกชั้นเรียนนะคะทุกวิชา ไม่มีวิชาไหนที่สอนให้เรา ไปดูถูกคนอื่น ไปย่ำยีครอบครัวคนอื่นนะคะ มัน บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าการที่เราจะไปวิจารณ์ครอบครัวคนอื่นแบบเสียหายหายเนี่ย จิตใจเขา ต้องได้รับการศึกษามาแบบไหนต้องได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นแบบไหน แม่ก็ทราบมาว่าเขาก็เรียนสูงพอสมควรนะคะ แต่ว่าบางครั้งนะคะการศึกษาก็ไม่ได้ช่วยในเรื่องของจริยธรรมคุณธรรมจริยธรรมนะคะ แปลกใจกับ คนไทยที่ วิจารณ์ครอบครัวคนอื่นแบบ หาเงินน่ะสร้างรายได้แล้ววิจารณ์อย่างมั่นอกมั่นใจ คุณไม่คิดเลยเหรอว่าเรามองคุณ ในแง่ที่ว่าผู้ชายคนนี้น่ารังเกียจมากน่ารังเกียจเหลือเกิน น่าขยะแขยง ไม่น่าคบ อันนี้คือในมุมมองของพวกเรา ฉันเคยแตะต้องครอบครัวคุณไหมคุณมีครอบครัวไหม นะ พวกเราไปทำอะไรให้พวกคุณน่ะถึงได้มาเจ็บแค้นแบบอยู่ๆแล้วโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะนะ แล้วมาทำร้ายครอบครัวพวกเราแบบ มั่นอกมั่นใจ ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะวัดเคยเข้าบ้างไหมพระเทศพระสอนไม่เคยมีแบบว่าให้ทำอะไรแบบนี้นะ ที่โรงเรียน นะที่โรงเรียนคุณครูไม่เคยสอนแม่เชื่อว่าทุกโรงเรียนทุกวิชานะคะไม่เคยมีครูคนไหนอาจารย์คนไหนที่เสี่ยมสอนนักเรียนให้เป็นคนแบบนี้แบบที่เขาทำ แต่ว่า ในมุมของครอบครัวล่ะโตมาแบบไหน ถูกสอนถูกอบรมมาแบบไหนเขาถึงเป็นได้ขนาดนี้ เขาถึงได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้อง นะ ไม่ว่าจะเขาจะว่านะแต่ว่าเป็นหนูผีหรือว่าว่ายายด่ายายนะคะ ก็อยากให้คุณน่ะ นั่งจ้องกระจกดูบ้างนะสมควรแล้วเหรอที่มาวิจารณ์ครอบครัวเราแบบนี้อยู่ๆมาด่ายายอยู่ๆมาด่าน้าแต่อยู่ๆมาด่าน้าฝนมาด่าครอบครัวของเราอ่ะ คือ คุณเป็นคนที่ดีพร้อมถึงแม้ว่าคุณจะเป็นถึง ผู้ที่รู้กฎหมายหรือว่าศึกษาพระธรรมขั้นสูงสุดนะ คือผู้ที่อยู่ในระดับแบบบัวพ้นน้ำนะเขาจะไม่ดูถูกคนอื่นเขาจะไม่ย่ำยีครอบครัวคนอื่นเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่นนะแต่ว่าคุณเป็นคนประเภทไหนนะ แม่ก็แบบ งงใจเหมือนกันค่ะว่าคนที่เขา ทำแบบนี้พูดแบบนี้นะคะ ดูถูกครอบครัวคนอื่นอย่างแบบ ภาษาอีสานจวดจวดจวดเลยไหมคะมันอกมันใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะมันถูกน่ะ คือเขาต้องโตมาแบบไหน สำหรับครอบครัวของแม่แล้วคือ ไปเรียนหนังสือทุกๆวันจนจบม.6 ครูไม่มีวิชาแบบนี้เลยไม่เคยสอนให้ไปทำร้ายคนอื่นหรือว่าการสู้ มันไม่ใช่การสู้นะเพราะว่าพวกเราไม่ได้ไปท้าทายอะไรเขาเลย นะ จะว่าสู้ก็ไม่ใช่อันนี้เรียกว่าข่มเหงรังแกค่ะข่มเหงรังแกด้วยวาจานะคะ นะ มันไม่มีศาสตร์ไหนที่สอนให้เราเป็นแบบนี้นะคะเท่าที่แม่เรียนหนังสือมาแม่ก็เรียนไม่สูงหรอกค่ะแม่ไม่รู้ว่าคือหลังจากม.6 พอเราไปเรียนระดับปริญญาแล้วจะมีอาจารย์ท่านไหนที่สอนแบบนี้ไหมนะแม่เรียนแค่ม.6 นะคะแต่ว่าคุณครูของแม่เนี่ยเรียนจนจบแม่เรียนจนจบม.6 นี่ไม่มีคุณครูคนไหนที่สอนให้ทำแบบนี้เลย ในครอบครัวก็ไม่มีค่ะ นะที่จะให้ไปด่าคนอื่นเปล่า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 แบบนี้นะคะมั่นอกมั่นใจเหลือเกินแล้วภาษาที่ใช้นี่คือเป็นภาษาที่ บอกได้ว่าคุณไม่ได้ผ่านการศึกษามาค่ะ นะ ก็เลยแม่ไม่อยากจะให้ค่านะคะสงสารน้องเหมือนกันที่อยู่ๆนะคะ ก็มาโดนด่าโดนด่า นะ แต่ว่า ยายก็ดีนะฝนก็ดีนะคะ พี่อย่าไปให้ค่าเขา เหมือนหมาเห่ากำแพงอะค่ะ นะถ้าเขาว่าคนอื่นเป็นหนูผีแต่ไม่พิจารณาตัวเองเลย นะว่าตัวคุณน่ะ ก่อนจะพูดว่าคนอื่นตัวคุณเหมือนผีบ้างไหม ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันทุกประการหนูผีมีมือ เขาก็มีมือหนูผีมีปากเขาก็มีปากและทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันมีเลือดเนื้อหายใจเอาอากาศออกซิเจนเหมือนกันนะ แล้วเขาไปว่าคนอื่นว่าหนูผีแล้วคุณน่ะ คือมันต้อง เหมือนกันสินะฉันใดก็ฉันนั้นล่ะค่ะ คือแม่ก็ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าแม่จะไม่ไปว่าใครที่เขาไม่ได้ทำร้ายเรานะ แม่จะไม่ว่าใครก่อนแม่จะไม่ยุ่งใครก่อนนะแต่อย่ามายุ่งกับฉัน นะถ้ามายุ่งด้วยก็คือก็สู้นะก็สู้เหมือนกันแต่สู้ในแบบของสาวิตรีนะคะนะ ไม่ใช่นักด่า ไม่ใช่นักด่า มาหนูจะขายของ639มีอยู่ผืนเดียวค่ะ ออกโทนม่วงน้ำเงินนะคะ639 300 บาทมีอยู่ผืนเดียว มีอยู่ผืนเดียว ราคาผืนละ300 บาทนะคะจริงๆแล้วหนูก็อยากพูดถึงผู้ชายคนนี้อยู่แต่ไม่ค่อยมีเวลาเราต้องทำงานนะคะเราเกิดมาต้องหาเงิน แล้วคือเราไม่ถนัดในสิ่งที่แบบว่าหาเงินโดยวิธีที่ว่าไปไล่ด่าบ้านโน้นบ้านนี้แล้วเราจะได้เงินใช้อะนะ หนูไม่ถนัดนะคะหนูไม่ถนัดหนูทำไม่เป็น หาเงินใช้โดยการที่ไปทำให้ครอบครัวคนอื่นเขาเดือดร้อนอ่ะหนูทำไม่ได้อะ แล้วหนูไม่เคยไประรานใครก่อนเลย พ่อแม่หนูไม่ได้สอนให้ต้องไปด่านะถึงจะได้เงินต้องไปด่าบ้านโน้นบ้านนั้นบ้านนี้นะถึงจะได้เงินนะลูกวิธีหาเงินแบบนี้แบบนี้นะ พี่ด้า639ค่ะพี่ ใครนะ639พี่รถพี่ไม่ทัน เป็นพี่ด้าได้ไปค่ะ หนูก็งงอะนะว่า มาด่าพวกเราทำไมอ่ะคุณต้องโตมาแบบไหน มาด่าพวกเราทำไมพวกเราไปทำอะไรให้คุณด่าว่าครอบครัวพวกเราอย่างนั้นอย่างนี้แล้วตัวคุณไม่มีครอบครัวเหรอ นะไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีลูกหรอแต่จริงๆแล้วถ้าเขาไม่เป็นคนที่ไม่มีครอบครัวเสียเลยนะคะ แม่ก็จะเข้าใจว่านะผู้ชายคนนี้เขาอาจจะขาดความอบอุ่นนะคะอาจจะขาดการอบรมศึกษา อาจจะขาดคนที่สั่งสอนนะคะว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกไม่ควรนะนี่นี่นี่นะคะแต่ว่าเขาก็มีทุกอย่างเหมือนเราเลย นะ แต่ว่าเขาต้องโตมาแบบไหนเท่านั้นเอง มาค่ะเจ้าตัวนี้นะคะมี